อาจารย์ครับวันนี้ได้มา ดูแตงโมถึงสวนเนี่ยต้องการเอาไปทำอะไรมากน้อยแค่ไหนกัน
พอดีได้เห็นนะว่าราคาแตงโมมันตกต่ำเนาะชาวสวนก็ ขายไม่ค่อยออกพระอาจารย์ก็เลยว่าจะเอาไปแจกชุมชน
ครับ
นะแล้วก็มันมีโครงการของคณะสงฆ์อยู่แล้วที่แจกชุมชนตามที่ต่างๆ
ครับ
นะวันที่ 8 นี้ก็คณะสงฆ์อำเภอปากท่อ
ครับ
แล้วก็จะมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งด้วย
ครับ
พระอาจารย์ก็เอาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยด้วยแล้วพอดีได้ข่าวเรื่องแตงโม
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวมาช่วยเอาแตงโมไปแจกด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ช่วยเกษตรกรด้วยแล้วก็ชุมชนก็จะได้มีแตงโมทานกันด้วย เนาะวันนี้ได้มาดูได้มาเห็นแล้วก็เนาะเยอะมากเลย
เอามากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
รวมวันนี้น่าจะได้สัก2 ตันถึง3 ตัน
ครับ
นะแต่วันที่ 8 บอกให้เอาไปให้สัก2 ตันก็ประมาณ5 ตันนะเนาะช่วยไปสัก5 ตัน
ครับ
นะเพราะว่าพระอาจารย์ก็หาที่ไปแจกให้ก่อน
ครับ
เนาะ